ามอย่าง
ให้มีดีสามอย่าง
หนึ่งใจดี
หนึ่งใจดี
สองพูดจาดี
สองพูดจาดี
สามทำสิ่งที่ดีๆจะได้ของดี
สามทำสิ่งที่ดี จะได้ของดี
ถึงสวรรค์พระนิพพาน
ถึงสวรรค์พระนิพพาน
อันว่าพระนิพพานอยู่ไม่ไกล
อันว่านิพพานอยู่ไม่ไกล
ใจเรามีความศรัทธา
ใจเรามีความศรัทธา
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีความเพียร
ถ้าใจเรามีความเพียร
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีสติ
ถ้าใจเรามีสติ
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ใจเรามีสมาธิ
ใจเรามีสมาธิ
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีปัญญา
ถ้าใจเรามีปัญญา
รูปนาม
รูปนาม
เกิดดับเกิดดับ
เกิดดับเกิดดับ
ถ้าจิตรู้
ถ้าจิตรู้
พระนิพพานก็ได้ถึง
พระนิพพานก็ได้ถึง
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเราเจริญวิปัสสนา
ถ้าใจเราเจริญวิปัสสนา
อันว่าความทุกข์สุข
อันว่าความทุกข์สุข
อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ
อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ
ถ้าใจยึดถือ
ถ้าใจยึดถือ
ก็เป็นทุกข์
ก็เป็นทุกข์
ไม่สุขใส
ไม่สุขใส
ถ้าใจไม่ยึดถือ
ถ้าใจไม่ยึดถือ
ก็เป็นสุข
ก็เป็นสุข
ไม่ต้องทุกข์ใจ
ไม่ต้องทุกข์ใจ
อะไรอะไร
อะไรอะไร
สำคัญอยู่ที่ใจของเรานี่เอ่ย
สำคัญอยู่ที่ใจของเรานี่เอ่ย
นิพพานะปัจจโย
นิพพานปัจจโย
โหนตุโนนิจจัง
โหตุโนนิจจัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
สา
สาธุ สาธุ สาธุ
ทีนี้